เนื่องในวันกองทัพไทย ซึ่งถือเป็นวันที่ระลึก ถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ตลอดจนวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ ของบรรพบุรุษทหารกล้า ที่ได้สละเลือดเนื้อ และชีวิต กอบกู้เอกราช ปกป้องผืนแผ่นดินไทย นับได้ว่าเป็นโอกาสสำคัญสำหรับทหารใหม่ทุกนาย ที่ได้กระทำสัตย์ปฏิญาณตน ต่อธงชัยเฉลิมพลอันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งแสดงถึงความพร้อม ในการทำหน้าที่ ทหารของชาติ ที่จะต้องเสียสละ ประโยชน์ส่วนตน เพื่อประโยชน์ส่วนรวม และดูแลช่วยเหลือประชาชน สำหรับธงชัยเฉลิมพลนั้น เป็นสัญลักษณ์สำคัญ ของสถาบันสูงสุด อันได้แก่ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ขอให้เพื่อนทหารทุกนายได้ยึดมั่น รักษาคำสัตย์ปฏิญาณโดยเคร่งครัด และปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความเสียสละ กล้าหาญ อดทน มีความรัก ความสามัคคี เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ตั้งมั่นอยู่ในระเบียบวินัย และการมีจิตอาสาในการทำความดี เพื่อช่วยกันสร้างความเจริญก้าวหน้า ให้กับกองทัพไทย และประเทศประเทศชาติสืบไป
เป็นการสนธิกำลังระหว่างทหารบกและทหารอากาศจำนวน สิบสอง นาย โดยมีพันเอกชูชาตินนทบุตรผู้บังคับการกรมทหารราบที่ สิบสาม เป็นผู้บังคับกองผสม
กองพันสวนสนามที่ห้าจัดจากกองพันทหารอากาศโยธินกองบิน ยี่สิบสาม นาวาอากาศโททวิชธรรมปรีชาเป็นผู้บังคับกองพันสวนสนามที่ห้า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ได้มีเหตุการณ์ตึงเครียดของประเทศเพื่อนบ้านซึ่งมีแนวโน้มจะกระทบต่อความมั่นคงของประเทศไทย ประเทศไทยในฐานะสมาชิกสนธิสัญญาป้องกันเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จึงได้ขอให้มี ประเทศสมาชิกส่งกำลังทางอากาศมายังประเทศไทยและให้ไปประจำที่สนามบินจังหวัดอุดรธานีเพื่อช่วยเหลือในสถานการณ์ที่จำเป็น และเพื่อเป็นการประสาน ประสานงานทางอากาศนะครับ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด สงครามเวียดนามอุบัติขึ้นสหรัฐอเมริกาได้ขออนุมัติรัฐบาลไทยใช้สนามบินจังหวัดอุดรธานีเป็นที่ตั้งกำลังทางอากาศและในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สิบแปด สงครามเวียดนามยุติลงแต่เหตุการณ์การก่อการร้ายในประเทศกำลังทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นรัฐบาลไทยเห็นว่าสนามบินอุดรธานีจะต้องมีกำลังทางอากาศที่ถาวรและมีกำลังเพียงพอที่จะสามารถปฏิบัติการได้ทั้งในยามปกติและยามฉุกเฉินจึงได้อนุมัติให้กองทัพอากาศแปรสภาพจากฐานบินเป็นกองบิน ยี่สิบสาม ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ เป็นต้นมา
ขออนุญาตเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติยืนขึ้นครับ
สำหรับธงชัยเฉลิมพลนะคะ เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจค่ะของเหล่าทหารให้มีความกล้าหาญก่อนการออกศึกนะคะ และเป็นมิ่งขวัญแก่ทหารทั้งปวง เมื่อธงนี้ค่ะโบกสะบัดอยู่ที่ใดนะคะ ย่อมหมายความว่าพระเจ้าอยู่หัวประทับอยู่ณที่นั้น สำหรับธงชัยเฉลิมพลนะคะ เป็นสัญลักษณ์สำคัญของสถาบันสูงสุด อันได้แก่ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์
อัน ทหารทุกนายกล่าวตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ขอกระทำสัตย์ปฏิญาณว่า ข้าพเจ้า จักยอมตาย เพื่ออิสรภาพ และความสงบแห่งประเทศชาติ ข้าพเจ้า จักอยู่ในศีลธรรมของศาสนา ข้าพเจ้า จักเทิดทูนและรักษาไว้ ซึ่งพระบรมเดชานุภาพ แห่งพระมหากษัตริย์เจ้า ข้าพเจ้า จักรักษาไว้ ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ข้าพเจ้า จะเชื่อฟังผู้บังคับบัญชา และปฏิบัติตามคำสั่ง อย่างเคร่งครัด ทั้งจะปกครองผู้ใต้บังคับบัญชา ด้วยความยุติธรรม ข้าพเจ้า จะไม่แพร่งพรายความลับ ของทางราชการทหาร เป็นอันขาด
เรืออากาศโทภารวัฒน์มณีรัตน์ อากาศโทธนกิจอุ่นใจ ผู้บังคับหมู่ พันจ่าอากาศเอกธีรพงศ์ภูเพิ่ม พันจ่าอากาศเอกวรวัฒน์ผาสลัด
แนวปืนคนที่หกแนวปืน คนที่แนวปืน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า